ทีนี้ เมื่อเราได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นในส่วนของน้ำ นะครับ น้ำที่ผมจะ ใช้นี่ก็จะเป็นน้ำประปานะครับ หรือว่าน้ำ ที่เรากรองแล้วนะครับกรองแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในนี่จะเป็นพื้นสีดำ พื้นสีดำ นี่เวลาเราเติมน้ำนี่เราพักน้ำไว้แล้วนะครับพักน้ำไว้แล้ว ครับพักน้ำไว้แล้ว นะฮะ ตอนนี้เราใส่ไปแล้ว6 ลิตรครับใส่ไปแล้ว ก็ยังไม่พอนะครับ6 ลิตรยังไม่พอ12 ลิตรฮะ12 ลิตรนี่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ประมาณสัก18 ลิตรนะครับ18 ลิตร เนื่องจากว่าหน้านี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่กึ่งเข้าไปหน้าหนาวแล้วนะครับก็จะ เรื่องของน้ำเนี่ย ถ้าเย็นมากนี่ก็จะไม่ดี สำหรับกุ้งนะครับทีนี้ในเมื่อเราได้น้ำแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่ง นะครับนั่นก็คือแร่ธาตุนะครับ สำหรับแร่ธาตุนั้นนะครับ เราก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ส่วนนะครับ 2-3 อย่าง นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น แร่ธาตุ ปูนแร่ธาตุ แมกนีเซียมนะครับ สำหรับปูนแร่ธาตุแมกนีเซียมนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของ กระบวนการลอกคราบนะครับไม่ให้เกิดอาการชักเกร็ง หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับแล้วก็ป้องกันการเป็นตะคริว นะครับในส่วนนี้นะครับเมื่อมันผสมแล้วผสมในน้ำแล้วจะขุ่นๆอย่างนี้นะครับเราก็รอให้มันตกตะกอน นะครับตกตะกอนก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณตัวนี้ ปริมาณแล้วก็ใส่ ลงไปในบ่ออันนี้เป็นส่วนของ ปูนแร่ธาตุนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่2จะเป็น แคลเซียมคลอไรด์นะครับแคลเซียมคลอไรด์ แคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ เปลือกกุ้งนะครับให้มีการแข็งตัวไว ช่วยให้กุ้งเนี่ยสะสมแคลเซียม ได้ไวนะครับเพื่อเตรียมการในการลอกคราบ นะครับนี่เราก็จะผสมเข้าไป ผสมแล้วก็เราก็จะทำการคนนะครับ คนให้เข้ากัน นะครับ คนให้ละลายนะครับคนให้ละลาย ละลายเลยนะครับ ตัวนี้แคลเซียมตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะ แคลเซียมคลอไรด์ ช่วยให้เปลือกกุ้งนะครับมีการแข็งตัว ได้ไวนะครับแล้วก็ ช่วยให้กุ้งเนี่ย สะสมแคลเซียม ได้ไวด้วยนะครับ เพื่อสะสมในส่วนของ ที่จะเอาไปเป็นกระบวนการลอกคราบนะครับ พอได้แล้วปุ๊บเราก็ เทลงไป นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ แร่ธาตุรวมนะครับแร่ธาตุรวมตัวนี้ สีสดใสนะครับ ตัวแร่ธาตุรวมนะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับกุ้งที่ต้องการที่จะพักฟื้น นะครับ เช่นกุ้งแม่ไข่ หรือว่ากุ้งที่ลงเดินนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับ พอละลายแล้วเราก็สาดเข้าไป แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์นะครับ จะเป็นเม็ดใสๆแบบนี้ นะครับ ตัวแมกนีเซียมคลอไรด์นะครับ ตัวแมกนีเซียมตัวนี้ก็จะเป็นแร่ธาตุที่ช่วย ในกระบวนการ ก่อนการลอกคราบนะครับก่อนการลอกคราบ แล้วก็จะช่วย ให้การลอกคราบนี้ได้สมบูรณ์นะครับ ก็จะคน ละลายนะครับละลายให้ ก็จะช้านิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะช้านิดนึง นะครับ ตัวนี้ก็ เลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายที่เรา จะลืมไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของ จุลินทรีย์กำจัดของเสีย นะครับตัวนี้ก็จะปรับสภาพน้ำมาให้น้ำนี่ ขุ่นแล้วก็ มีกลิ่น นะครับตัวนี้จะดีมากจะเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้านี่ ครับ มาแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะ เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะทำให้ น้ำนี่ใสนะครับ ใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เราจะปล่อยออกซิเจนไว้ นะครับ จนน้ำนี้อยู่ในสภาพที่ อุณหภูมิได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะนำกุ้งนะครับ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเราจะใช้สูตร3 ต่อ 1นะครับก็คือตัวเมีย3แล้วก็ตัวผู้นี่1ตัว นะครับ งั้นก็รอเอาไว้คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะมาดูว่า เราจะกุ้งลงไปในบ่อนะครับขอบคุณครับ